นี่นี่แปดโมงเช้าแล้วนะครับตื่นได้แล้วนะอือตื่นสักทีสิทำไมล่ะเมื่อคืนก็นอนเร็วอยู่นี่นะเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอกขออีกสองนาทีนะไม่ได้ต้องตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะมมผมทำระบบเข้าไว้ให้แล้วเดี๋ยวก็เย็นหมดหรอกอินก<อ>่อนเลยอ่า หรือว่าจะไม่กิน,นไม่กินก็ได้กินบุกก่อนเลยนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสามจะลุกไม่ลุกไม่ไม่งั้นไม่ต้องกินข้าวไ,ไม่ได้นี่จะต้องให้ผมปลุกไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องปลุกแล้วไปกินข้าวเธอออตื่นเธอครับนี่รถตำรวจมาแล้วนะ ไม่เชื่อหรอกฮะหลอกไม่ได้สินะเนี่ยคอยอแป๊บหนึ่งตื่นตื่นตื่นไม่เอาคอยแป๊บเดียวนะ<ไ>ถ้าไม่ตื่นแล้วก็ผมจะหอมแก้บนะกล้าก็เชิญสิได้ไม่กลัวใช่มอืมนี่นเน่ยเดี๋ยเออนายทำอะไรของนายเนี่ย ก็ไม่ตื่นเองนี่นาะก็ช่วยไม่ได้นะตื่นแล้วนะเอาล่ะทีนี้ก็ไปอาบน้ําแต่งตัวให้เรียบร้อยกินข้าวเดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนครับครับอืมรักนะจุบ๊บจุ๊บอืมรู้แล้วนะครับอืม,อมก็รักนี่นะอพอแล้วไปอาบน้ําผมรู้แล้วแต่ดุอย่างนี้อืมไอ้บ้า